สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะประเด็นนะครับรายการที่จะนำเสนอประเด็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงประเด็นที่ชาวกรุงเทพมหานครจะต้องรับรู้แบบเจาะลึกรอบด้านและทุกประเด็นนะครับวันนี้อยู่กับแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยและตอบคำถามกับเราในทุกประเด็นนะครับคุณผู้ชมครับเราวันนี้จะมาอยู่ที่สำนักผังเมืองนะครับกรุงเทพมหานครแน่นอนว่าเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยานี้เพื่อเป็นการเพิ่มจุดเด่นนะครับในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นริมแม่น้ำเจ้าพระยารวมไปถึงเป็นการรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่จะเข้ามาในช่วงของปลายปีนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาพื้นที่ต่างๆให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวทั้งหมดนะครับในการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยากับท่านผู้อำนวยการสำนักผังเมืองนะครับท่านวันชัยถนอมศักดิ์อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณท่านผอ.นะครับวันนี้ที่ให้เกียรติกับรายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับได้มาพูดคุยกันในเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ก่อนที่เราจะลงไปในเรื่องของการปรับปรุง ต่างๆเนี่ยนะครับก่อนอื่นอยากทราบภารกิจหน้าที่ของทางสำนักผังเมืองก่อนครับ
ภารกิจหน้าที่ของสำนักผังเมืองนะครับก็คือการจัดผังเมืองของกรุงเทพมหานครตามกฎหมายหรือเรียกว่ากฎกระทรวงผังเมืองรวมฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผังเมืองรวมฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นกำหนดในเรื่องลักษณะของการใช้พื้นที่เป็นหลักว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นแบ่งออกเป็นสีสีเป็นโซนโซนนะครับเพื่อที่จะกำหนดว่าพื้นที่ไหนโซนไหนจะมีการก่อสร้างบ้านเรือนแบบไหนการอยู่อาศัยหนาแน่นขนาดไหนอย่างไรอันนี้คือการจัดในเรื่องของผังเมืองปกติ แต่ในส่วนที่เป็นส่วนเสริมเข้ามาในเรื่องของมาตรการทางผังเมืองนั้นก็คือการจัดรูปที่ดินหรือการพัฒนาพื้นที่ที่เป็น พื้นที่เฉพาะที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัวอย่างเช่นพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทั้งสองฝั่งซึ่งกรุงเทพมหานครนะครับได้ดำเนินการตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่จะ ทำให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็นมหานครแห่งอาเซียนซึ่งประกอบด้วยเป็นมหานครของที่กระทัดรัดเป็นมหานครที่มีความปลอดภัยเป็นมหานครแห่งความสุขอันนี้แหละครับคือส่วนที่ สำนักผังเมืองดำเนินการตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรที่ มอบหมายให้ผังเมืองเป็นคนดำเนินการครับ
ครับทีนี้ไปดูในเรื่องอย่างที่เราเห็นด้านหลังนี่คือเป็นอย่างที่ท่านผอ.บอกผังเมืองก็จะมีสีต่างๆที่บ่งบอกว่าในพื้นที่จะจัดทำอะไรได้บ้างนะครับเกี่ยวกับโครงสร้างทีนี้เราไปดูในเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยากันเลยนะครับขั้นตอนจุดประสงค์ของการที่เราไปปรับปรุงเราทำไปเพื่ออะไรครับ
ในส่วนของแม่น้ำเจ้าพระยานั้นประการแรกก่อนว่าส่วนสำคัญก็คือตั้งแต่สะพานสังฮี นะครับหรือสะพานกรุงธนบุรีนะครับถึงสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก บริเวณนี้นั้นมีส่วนสำคัญที่เป็นเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์และก็วัฒนธรรมก็คือว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเป็นต้นมาเนี่ยนะครับในช่วงของฤดูน้ำหลากนะครับก็จะเป็นเส้นทางเสด็จทางชลมาศของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มาเลยตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งจนถึงปัจจุบัน ประเพณีตรงนี้ครับมีตั้งแต่การสร้างกรุงมาเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้คือประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของของเมืองไทยก็ว่าได้ที่พระมหากษัตริย์นะครับทรงมี พระราชประเพณีนะครับที่จะต้องดำเนินการเสด็จทางเรือทางชลมาศ
ครับ
และประการที่สองก็คือว่าจุดบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานั้นคือจุดทำเลที่ตั้งของกรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ช่วงยุคแรกกันมาเลยนะครับจนถึงปัจจุบัน แสดงให้เห็นถึงว่าตรงจุดนี้นั้นมีความพร้อมในเรื่องของทำเลที่ตั้ง มีการขุดคูคลองต่างๆมีการสร้างบ้านแปลงเมืองมีการทำ
ครับ
เรียกว่าซุ้มประตูอย่างเช่นป้อมพระการป้อม พระสุเมรุอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับจะมีทั้งหมดประมาณสิบเจ็ดป้อม นะครับเพราะ ทุกวันนี้ที่เราเหลือป้อมอยู่ก็ประมาณสี่ป้อมหลักๆครับในเขตเมืองแล้วก็ยังมีวัดที่เรียกว่าเป็นวัดโบราณวัด ที่มีคู่มากับกรุงรัตนโกสินทร์เลยเช่นวัดพระแก้ววัดโพก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งวัดสุทัศน์ก็ดี
ครับ
สิ่งสำคัญอีกก็ยังมี เรียกว่าเสาชิงช้า นะครับแล้วก็ยังมีชุมชนมีวัดมัสยิดนะครับแล้วก็มีศาลเจ้า ต่างๆซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นโบราณสถานที่มากมายก่ายกองบริเวณนี้ครับ
ครับนี่ก็เพื่อเป็นการฟังดูแล้วก็เป็นการที่จะรักษาขนบธรรมเนียมไทยหรือว่าสิ่งที่สำคัญ
ครับ
ให้มันเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
ครับการเตรียมการที่เราจะเข้าไปปรับปรุงริมแม่น้ำเจ้าพระยาขั้นตอนมียังไงบ้างครับท่านผอ.ครับ
ครับ ในขณะนี้ขั้นตอนที่เราดำเนินการอยู่นะครับก็คือว่าประการแรกเลยขณะนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการศึกษารวบรวมข้อมูล
ครับ
การศึกษาขั้นตอนนี้นะครับก็คือว่ามีทั้งหมดประมาณเก้าขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกคือเราลงไปให้ความรู้กับชุมชน
ครับ
ว่าพื้นที่ตั้งแต่สะพานสังฮีจนถึง สะพานพุทธนะครับแล้วก็ขึ้นมาบนฝั่งทั้งสองฝั่งระยะทางนั้นประมาณข้างละห้าร้อยเมตร
ครับ
นะฮะรวมแล้วก็เป็นหนึ่งกิโล เราก็จะทำการสืบค้นประวัติ ของชุมชนของอาชีพของวัฒนธรรมของตึกรามบ้านช่องของสะพานของป้อมต่างๆนะครับเพื่อที่จะรวบรวมในส่วนข้อมูลนี้ก่อนหลังจากเราได้รวบรวมข้อมูลขั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็ดำเนินการขั้นที่สองคือว่าเราเชิญชุมชนในแต่ละย่านทีละกลุ่มทีละกลุ่มอย่างแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเราเชิญมาถึงสิบเอ็ดกลุ่มสิบเอ็ดครั้งในการประชุมชาวบ้านแล้วก็สถานที่ราชการวัดวาอารามมัสยิดรวมทั้งศาลเจ้าด้วย
ครับ ครับ
นะครับในส่วนนี้ครับที่เราเชิญเข้ามานะครับในส่วนที่สามคือว่าหลังจากที่เราได้ข้อมูลแล้วนะครับเราก็จะนำข้อมูลนี้ครับมาศึกษาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สี่
ครับ
พอได้ครั้งที่สี่เสร็จเรียบร้อยเสร็จเราก็มาสรุป เราก็จะนำเข้าไปในชุมชนอีกครั้งหนึ่งว่า สี่ครั้งที่เราผ่านมาเนี่ย เราใช้ได้หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วเราถึงจะเอากลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
และถึงจะมาจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับเราจะทำแบบนี้ครับจนครบครั้งที่เก้าซึ่งในวันพรุ่งนี้คือวันที่เจ็ดพฤษภาคมเนี่ยนะครับที่โรงแรม Royal City นะครับก็จะมีการสรุปรายงานการศึกษานะครับเรียกว่าเป็นการจบกระบวนการที่หนึ่งในการรับฟังแล้วก็รวบรวมปัญหาทั้งหมดครับ
ครับจากการที่เราไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่บริเวณที่จะปรับปรุงเนี่ยนะครับระยะทางจากสังฮีมาถึงที่สะพานพุทธเจอปัญหาอะไรไหมครับ
ปัญหาณขณะนี้นะครับส่วนมากแล้วพี่น้องประชาชนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเอ๊ะ ทำไมจะต้องทำเป็นมรดกโลก แล้วถ้าเป็นมรดกโลกแล้วจะต้องรื้อถอนบ้านเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาหรือไม่
ครับ
แล้วจะทำให้วิถีชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ แล้วจะทำให้เขาจะต้อง ย้ายที่อยู่หรือเปล่านะครับซึ่งในสิ่งในสิ่งเหล่านี้แหละครับ ทางกรุงเทพมหานครสำนักผังเมืองเนี่ยมองว่าปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่ปัญหาที่จะ ทำให้ บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่มรดกโลก
ครับ
เหตุผลก็คือว่า มันเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนกรุงเทพมหานครที่อยู่มาตั้งแต่ สองพันสามร้อยยี่สิบหก
ครับ
นะครับเรียกว่าอยู่กันมานานแล้วเพราะฉะนั้นปัญหาของชาวบ้านที่อยู่อาศัยริมแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ ปัญหาของบ้านเรือนที่เป็นธรรมชาติที่อยู่กันริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไม่ใช่ปัญหา
ครับ
นะครับถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะถ้าเราดูในส่วนของมรดกโลกที่เคยได้รับในไม่ว่าจะเป็นที่ฝรั่งเศสในแม่น้ำเทมนะครับหรือแม้กระทั่งที่พิษณุโลกนะครับที่มีบ้านเป็นเรือนแพ
ครับ
สิ่งเหล่านี้นั้นก็ล้วนแต่ว่า ฝรั่งหรือชาวต่างประเทศนะเขามาชมมาดูความแปลกความอลังการเพราะว่าบ้านเขาไม่ได้สร้างบ้านเรือนอยู่ในริมแม่น้ำเหมือนอย่างบ้านเรานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตอันหนึ่งที่ เราควรจะต้องมีการจดจารึกเอาไว้นะครับยิ่งถ้าเราไปดูในเรื่องประวัติศาสตร์เราจะเห็นว่าริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้นชนชาติที่มีความชำนาญในเรื่องของการเดินเรือในเรื่องของการสัญจรทางน้ำเนี่ยเราจะเห็นว่าจะเป็นชุมชนชาวมอญ
ครับ
ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่ง ซึ่งชุมชนชาวมอญเนี่ยครับเป็นชุมชนที่ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยหลังจากที่เรารบชนะมานะครับเราก็มักจะกวาดต้อน
ครับ
นะครับชุมชนชาวมอญหรือพม่าหรือรามัญแถวนั้นมาอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเสียเป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่อยุธยา จนมาถึงตรงพระประแดงนะครับเราเห็นว่าชุมชนชาวมอญก็อยู่อาศัยกันอย่างเยอะแยะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า ชนชาติเราเนี่ยแหละครับเป็นชนชาติที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นเสียเป็นส่วนใหญ่เพราะงั้นอันนี้คือวัฒนธรรมส่วนหนึ่งของประเทศไทยเราครับ
ครับแสดงว่าเป็นวัฒนธรรมส่วนหนึ่งแสดงว่าผลกระทบก็จะไม่เกิดกับคนที่อยู่ในริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ครับ
ครับจากนี้ไปเราจะได้เห็นอะไรกับการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบ้างครับ
ในส่วนจากนี้ไปว่าจะเห็นอะไรบ้างนะครับ ทุกท่านก็จะทราบว่าหนึ่งก็คือ สิ่งแรกเลยคนที่เห็นคือชุมชน
ครับ
นะครับอย่างเช่นชุมชนต้นสนซึ่งเป็นชุมชนมัสยิดเรียกว่า เกิดมาหรือมีอยู่พร้อมกับกรุงรัตนโกสินทร์เรามาเลย
ครับ
นะครับชุมชนชาวต้นสนนั้นเขาดีใจมากที่ เรามีโครงการนี้นะครับเหตุผลที่ดีใจก็คือว่าเรานั้นจะช่วยเขาในการอนุรักษ์มัสยิดของเขา นะครับ ในเรื่องของชุมชนของทางวัดอย่างเช่นวัด วัดประยุรวงศ์
ครับ
ก็ดีใจมากเลยหรือแม้กระทั่งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดพระเชตุพนนั้นถ้าเรามองถึงประวัติแล้วเนี่ยนะครับ ทำไมชาวต่างชาติถึงชอบมาที่วัดเชตุพน
ครับ
เหตุผลหนึ่งก็คือว่าประธานาธิบดีโอบามาครับ ตอนที่เลือก เป็นประธานาธิบดีได้ในสมัยที่สองเนี่ย มีคนเขาบอกว่าประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยครับ ได้บนบานไว้ว่าขอ ว่าถ้าขอให้ได้เป็นประธานาธิบดีในสมัยที่สองแล้วจะมาแก้บนที่วัดพระนอนจักรี
เออ
นะ เออพระนอนจักรีที่ที่วัดเชตุพน
ครับ
นะครับเพราะงั้นพอโอบาโอบามาได้ ในวัดที่สอง โอบามามาที่เมืองไทยนะครับมาที่วัดโพเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็มาแก้บน
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้ฝรั่งบางคนเนี่ย มาขอลูก ใครไม่มีลูกแต่งงานแล้วไม่มีลูกก็มาขอที่วัดโพเนี่ยครับ
ครับ
ฝรั่งบางคนมาไม่ได้ก็มาแก้บนก็ฝากอีเมลมาเลยครับ
ครับ
ฝากพระมาช่วยแก้บนให้ที่วัดโพ
ครับ
เพราะวัดโพในขณะนี้ถ้าท่านลองสังเกตดูจะพบว่า ใครไม่มีลูกก็มักจะมาขอแก้บนที่พระนอน นะครับที่วัดเชตุพนเนี่ยครับ
ครับ ครับ
นี่คือส่วนสำคัญของว่า วัดเราทำไมถึงถึงเป็นสิ่งที่ชาวต่างประเทศให้ความสนใจ สิ่งที่มากที่สุดเราจะเห็นว่าวัดพระแก้ว นะครับจะมีคนสนใจมากที่สุด นะครับลองไปก็วัดโพวัดอรุณ นะครับนี่คือวัดส่วนศาลเจ้านั้นเราจะเห็นว่าศาลเจ้าที่วัดกัลยา นะครับจะเป็นศาลเจ้าที่เรียกว่าคนจีนนะครับจะมาให้ความเคารพบูชาจะมาแก้บนจะมากราบไหว้กันเยอะมากเลยครับ
ครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นทางวัตถุทางวัด
ใช่ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นก็คือเห็นบอกว่ามีทางเดิน
ครับ
ริมที่เราจะมีการปรับปรุงด้วยครับตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ในส่วนของทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้นอันนี้เป็นนโยบายของรัฐบาล
ครับ
นะครับของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็มีดำริมอบให้กรุงเทพมหานครนะครับดำเนินการทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในส่วนของทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้นกรุงเทพมหานครจะดำเนินการ นะครับตั้งแต่สะพานสังฮี นะครับยาวลงมาเรื่อย นะครับจนถึงประมาณจนถึงประมาณสะพานพุทธ
ครับ
นะครับซึ่งระยะทางตรงนี้ฮะก็ประมาณเจ็ดกิโลเมตรเศษ นะครับ ในส่วนนี้นั้นกรุงเทพมหานครกำลังดำเนินการออกแบบ นะครับออกแบบ แล้วก็ ในแบบนั้นก็คิดว่าน่าจะเสร็จภายใน ห้าหก เดือนนี้
ครับ
นะครับเมื่อแบบเสร็จแล้วกรุงเทพมหานครก็จะนำเสนอแบบนี้นะครับไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบ
ครับ
นะครับนี่คือส่วนที่หนึ่งที่กรุงเทพมหานครดำเนินการอยู่ ส่วนที่สองก็จะมีในส่วนของที่ ท่านเจ้าวาดวัดยานนาวานะครับท่านได้ดำเนินการร่วมกับ ศูนย์ออกแบบและพัฒนาเมืองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับแล้วก็มี เจ้าของที่ดินบริเวณตรงนั้นอีกแปดแห่งนะครับเช่น กรม ทางหลวงชนบท
ครับ
กรมอู่เรือกรุงเทพ นะครับองค์การสะพานปลา นะครับแล้วก็มีวัดยันวัดยานนาวา
ครับ
นะครับ บริเวณนี้ครับทางเจ้าของที่ดินนั้นเซ็นอนุญาตให้ มีการทำทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโล แล้วก็ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในขณะนี้นั้นได้มีการเสนอไปที่กระทรวงมหาดไทย
ครับ
กระทรวงมหาดไทยก็ได้มอบหมายให้กรุงเทพมหานครพิจารณา กรุงเทพมหานครเลยพิจารณาแล้วเห็นว่าควรนำเข้าคณะกรรมการ เกาะกรุงรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งในขณะนี้นั้นก็คิดว่าภายในเดือนสองเดือนนี้ครับ ในเรื่องของรูปแบบโครงสร้าง ริมทางเดินแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณวัดยานนาวานะครับจะมีการนำเสนอเข้าคณะกรรมการกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ก็คิดว่าเมื่อผลออกมาแล้วคิดว่ารูปธรรมในเรื่องของการก่อสร้างริมทางเดินก็จะมีขึ้นต่อไป
ครับ
ในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้นก็กำลังออกแบบอยู่เมื่อออกแบบเสร็จแล้วก็จะนำเสนอเข้าคณะกรรมการพิจารณากรุงรัตนโกสินทร์เหมือนกัน
ครับ
นะครับก็คิดว่าภายใน ปีหน้านะครับ ในส่วนต่างๆเกี่ยวเรื่องทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
ครับท่านผู้อำนวยการครับอย่างที่ท่านบอกไปในเรื่องของการปรับปรุงต่างๆรวมถึงทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ท่านผู้อำนวยการบอกไปนะครับในเรื่องของการปรับปรุงริมน้ำเจ้าพระยานะครับรวมไปถึงการสร้างถนนทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะครับว่าปัจจุบันดำเนินการไปในขั้นตอนไหนแล้วนะครับและประโยชน์ของทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้นมีอะไรบ้างช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามาเจาะประเด็นกันต่อครับ